ลืมไปลืมแจ้งชาวเฟซว่ากำลัง live ในนี้เดี๋ยวไปแจ้งชาวเฟซก่อนนะจะหยุดชั่วคราวตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวไปแจ้งชาวเฟซก่อนว่ามา live ในนี้แล้วนะอุ้ย ก่อนนะเดี๋ยวผมไปแจ้งเอาลิงก์นี้ไปแจ้งในเฟซก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียวไม่เกิน3 นาที ท้องฟ้ายังโปร่งอยู่ฝนลงเม็ดแล้ว <laughs> บางคนรีบกลับแล้ว เก็บเก้าอี้กลับแล้ว อะไรวะมาแป๊บเดียวฝนลงเม็ดแล้ว <coughs> เดี๋ยวเช้านี้พามาเดินเล่นนิดนึงนะแดดไม่มีเลยแล้วก็น้ำขึ้นสูงสุดประมาณบ่ายไม่ใช่ ประมาณสัก3 โมงกว่าๆแล้วก็น้ำก็จะลงนิดนึง แต่อยู่ในระดับสูงอยู่นะ 2.5 เมตรอยู่แล้วก็จะขึ้นอีกทีนึง ช่วงสักประมาณบ่าย4 โมง 5 โมงเย็น คือ curve น้ำนี่เป็นอะไรที่เดี๋ยวจะให้ดู curve น้ำเดี๋ยวเราก๊อปไว้เดี๋ยวให้ดู curve น้ำนะ ว่ามันเป็นยังไงแต่เมื่อกี้เห็นฝนลงเม็ดแล้วบางคนเก็บ ข้าวของวิ่งแล้ว น้ำวันนี้ ขุ่นคลักเลย เดี๋ยวจะให้ดูกราฟน้ำ เอฟเฟกต์เดี๋ยวหาเอฟเฟกต์ ไม่ใช่เอฟเฟกต์อยู่ไหน จะให้ดูกราฟน้ำ พี่สมยศก็มา กราฟน้ำอยู่ไหนวะกราฟน้ำ ปรับปรุง เอฟเฟกต์ เดี๋ยวนะไล่หากราฟน้ำก่อนอยู่นะ โอ้โหเยอะมาก กราฟน้ำของวันนี้ไม่ได้แคปไว้แต่มันกราฟน้ำประมาณนี้เห็นไหม ลงต่ำสุดตอนกลางคืนแล้วตอนกลางวันนี่ขึ้นในระดับสูง2 เมตร 3 เมตรเลย อันนี้กราฟน้ำของวันที่23วันถัดไปนู่นนะ อันนี้ กราฟน้ำแต่มันก็คล้ายๆใกล้เคียงกันนี่แหละ สวัสดีน้องโน้ตตอนนี้ฝนลงเม็ดนิดนึงแล้ว ดูดิเราต้องหาที่หลบร่มแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยหนูจะมาแข่งกับจักรยานเราเหรอ โอ้ลมแรง สงฝนจะมาเช้าแล้วไงเนี่ย เราดูหลังศาลเจ้าพ่อแสนนะ เสียงชัดไหมน้องนุชมีแต่เสียงลมเลยตอนนี้ แน่นอนเราทำล่วงหน้าไว้เป็น3 วัน 4 วันนู่นน้องนุช ไอ้กราฟน้ำเนี่ยไอ้ที่อยู่ในเฟซอะ เน็ตมันไม่ค่อยดีมั้งลม คลื่นก็ดีแต่ทำไมเน็ตไม่ดี เสียงชัดเนี่ย ซูมก็ไม่ได้ทำไมซูมไม่ได้เนี่ย ทำไมเรามือไปซูมไม่ได้มันติดอะไรวะเนี่ย อ๋อมีเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย ปิดเอฟเฟกต์ไปก่อน เอ๊ะอะไรทำไมซูมไม่ได้เหมือนติดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่าง จูงจักรยานเอา เห็นนะจูงเอาก่อนนะ ไปหาจุดลงเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง
เรียกนักท่องเที่ยวมาเยอะๆนะวันเนี้ย
ครับ วันนี้ดูท่าจะมีฝนตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย
มันมาแล้วมันยังตกไม่สุดอ่ะ
แล้วครับ อ๋อ
อยากจะตกอีกอ่ะ มันไม่กล้าออกของ
อ๋อ เขาไปดูหมูเด้งกัน
ตอนนี้หมูเด้งกำลังดัง
<laughs> ใช่ เดี๋ยวพาเดินไปดูก่อนนะเนี่ยน้าแมทธิวก็มาโอ้น้าแมทธิว เอ๊ะเราจะไปไหนดี ปั่นจักรยานก็ไม่เอ๊ะแดดออกมาแล้วเนี่ย เมื่อกี้ฝนตก อันนี้แดดมาแล้ว เล่น้องนู เดี๋ยวเราเดินเดินเร็วๆเดินให้มันเหมือนปั่นจักรยานเดินยังไงนะให้มันเหมือนปั่นจักรยาน <laughs> เดินไปข้างหน้า พบหมาตัวหนึ่งถามหมาให้หมาจะไปไหน หมาบอกเร่งรีบหลีกทางจะรีบไปดิ้นรนทำมาหากิน ขนาดหมายังสู้เราเป็นผู้เป็นคนไม่ดิ้นรนเห็นทีจะอายหมา ตั้งหลักตั้งหน้ามองทางซ้ายขวาเลือกเดินไปทิศทางเดียว สู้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 เดินเดินไปดีลายลืมตาก็มองเห็น บอดหนวกบ้าใบ้เขายังอยู่กันได้ไม่อายหมาธรรมดาต้องอายคน อ่ะมันลงที่ free zone ล็อกที่7 free zone free zone free zone อะไร free zone ก่อนสุดท้ายปลายหาดบางแสนนะ โอ้เดินไวไหม นี่นะ ถ้าใครมาแล้วหาที่จอดรถไม่ได้นะผมจะแนะนำตรงนี้ แต่มีที่จอดเฮ้ยเจ้ากระรอก เอ๊ะทำไมมันซูมไม่ได้วะ เราต้องไปถูกเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างแน่นอนที่เราไม่รู้ นี่ในซอยเนี้ย บางแสนสาย1ซอย4นะข้างนั้นนะสองข้างเลยจอดได้เป็น 10-50 คันเลย เห็นไหม จอดแป๊บเดียวแล้วก็เดินมาตรงนี้ได้สบายมาก เห็นบางแสนสาย1ซอย4นี่ติดกับตรงนี้ ที่จอดรถสองข้างทางเลย สวัสดีนะครับคุณสุรศักดิ์สวัสดีนะครับเพื่อนๆหลายคนที่ ผมมองทันบ้างไม่มองทันบ้างเดี๋ยวจะพามาเดินดูในนี้กันสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากมันปั่นจักรยานไปไหนไกลไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ challenge อันตรายเกินไปสำหรับวัยรุ่นอย่างเรา เพราะฉะนั้นตอนปั่นจักรยานผมก็จะไป live ในเฟซนะ แมทธิวว่าอะไร อ่านไม่ออกเลยนะแมทธิวเนี่ย ผมไม่ใช่ FC แต่แอด เป็นถึงไอดอลเลยทีเดียวอะไร รู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนพาผมไปสู่ด้านมืดนะของ มุมเมืองที่ผมไม่เคยเห็น คุณอยากตุยใช่ไหมคุณแมทธิว วันนี้คนยังไม่เยอะเลยนะครับผมคนน้อยมาก ดูสิเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆท้องทะเลท้องทะเลขุ่นคลักเลยวันนี้ ลมแรง เหมือนจะมีฝนนิดนึงเมื่อกี้ ผมตอบทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับผมก็มีน้องนุชเป็นแอดมินนะครับผมน้องนุชนะครับผมกับมิสเตอร์ทีนะครับผมมิสเตอร์ทีนี่ไม่ใช่แอดมินนะครับแต่เป็น พวก ตัวป่วนนะครับผมตัวป่วน เขาอาจจะไปเห็นสาวๆน่ารักเขาอาจจะไปตอบคำถามให้นะถ้าสาวๆถามนะครับผมแต่ท่านหนุ่มๆถามนี่อย่าหวังว่าเขาจะไปตอบอะไรนะส่วนใหญ่เขาเน้นสาวๆเพราะว่าเขาน่าจะอดอยากปากแห้ง <laughs> ตายนะครับผมมิสเตอร์แมทธิว ส่วนนี้นะครับคุณอึ่งขี้เล โอ้โหเราเอาสักคันไปเล่นไหมน้าแมทธิวเอาที่บ้านน้าแมทธิวมาซ่อมได้แล้ว เอาไปปลูกสะระแหน่ทำไมเอามาซ่อมสิเอามาซ่อมไว้ให้ผมเล่นก็ได้เนี่ย มีเจ็ตสกีเอาไว้ปลูกสะระแหน่หน้าบ้าน ตอนนี้อยู่คลิกคาเฟ่โอ้โหอยู่วงเวียนบางแสนเลยอยู่คลิกคาเฟ่นะครับผมขอบคุณนะครับที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงผมขอบคุณล่วงหน้า เดี๋ยวผมจะเอาเจ็ตสกีโอ้ my god ไม่ทันแล้ว เปียกซะแล้ว ไหนใครบอกว่าเห็นผมเปียกนี่จะบอกว่าคุ้มค่าเน็ต โอ้โหไม่ทัน ฝนตกไหมครับเมื่อกี้ฝนโปรยลงนิดนึงแต่ตอนนี้ ไม่มีนะครับแดดออกแล้วเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้แดดออกด้วยฝนโปรยด้วยลมแรงด้วยโอ้บรรยากาศนี้คาดเดาไม่ถูกจริงๆ ขามนางนุชขามเห็นเราเปียกขาม ใช้ layout วงกลมหรือไม่ใช้ เอ๊ะทำไมมัน ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างเอฟเฟกต์ทำไมซูมไม่ได้ ปกติเราจะเอานิ้วไปทักทางซูมได้แต่ตอนนี้มันซูมไม่ได้เราก็เลยต้องเปิดกล้องมาอีกอันเลย เดี๋ยวจะลองซูมอีกทีหนึ่งเหมือนมันติดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างแต่อันนี้โอ้โห my god เราก็ไปท้าทายน้ำมันนะ เปียกนะ ฝนไม่ตกนะครับ ซูมได้แล้ว เมื่อกี้มันคงติดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่าง ยังจำได้แอดเคยเหรอลื่นเออน้องนุชเคยดูตอนจักรยานล้มไหมนะ ตอนจักรยานล้มอ่ะ <laughs> 2 รอบเลยนะ วันนี้น่าจะมีแดดอยู่ครับผมช่วงบ่ายๆนะเมื่อกี้แดดออกโผล่มาแป๊บนึง หลังจากที่มีละอองฝนหน่อยๆแต่ว่าดูสิน้ำวันนี้มันขุ่นคักเลยนะ กราฟน้ำไม่ค่อยลงเลยนะ ขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยช่วงบ่ายอ่ะ ใช่แล้วนี่ผมไม่ได้เอาไมค์มาด้วยเสียงมันสู้ลมแทบจะไม่ไหวจะพูดทีต้องเอา มือถือใกล้ๆปาก หรือว่ามันอยากเป็น16 Pro Max หรือเปล่าเนี่ย นะ12 Pro Max กลายเป็น16 Pro Max ไม่ใช่เจ้าสงเจ้าสัวเติ้งซะหน่อยนะจะได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้น นี่ฮะลมแรงจนนั่งใต้ต้นมะพร้าวดูด้วยนะเดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัวนะมะพร้าวอ่ะ วันนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย บรรยากาศดีแบบนี้หาแฟนใหม่ ไปอากาศกำลังดีเลยเหรอแบบนี้พาแฟนใหม่ไป เคยหล่นเฉียดหัวโอ้โห นะแมทธิว นะแมทธิวนี่ หาเรื่องนะฮะนะแมทธิว อยู่ดีไม่ว่าดีนะนะแมทธิว นะแมทธิวไม่ตังหงิดตังหงิดใจเหรอว่าอาจจะมี คนปลอมมาดู ไลฟ์นะแมทธิว <laughs> เดี๋ยวตุยอย่างเขียดนะ สาธิตวิธีเริ่มเลยแค่นี้ยังไม่พอเหรอน้องนุชเนี่ยแค่เปียกนี่ยังไม่พอใช่ไหม คลื่นแรง กลับดีกว่ามั้งเนี่ยเฮ้ยอุ้ย เรานึกว่าเราเหยียบแมงกะพรุน เขายังไม่มาเก็บขยะ เพราะวันนี้คนน้อยมากเหมือนปิดหาดส่วนตัวเลย สวัสดีนะครับป้าเพนจากบ้านบึง ผมวุฒิบางแสนนะครับผม ทำเพจด้วยนะชื่อเพจบางแสนวันนี้นะฮะ ส่วนใหญ่อัปเดตในเพจแต่ว่า วันนี้จังหวะเดินเราก็มาให้ชาว TikTok ได้ดูกันหน่อย ตอนนี้มัน TikTok มันไม่ให้ปั่นจักรยานเพราะฉะนั้นมันเลยไปได้ใกล้ๆอ่ะปกติผมจะปั่นจักรยานพาดูเช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะปั่นไปถึงหาดวอนเลยนะไลฟ์ในเนี่ยแต่ก่อนมันยังไม่ห้ามไลฟ์แต่หลังจากมันเห็นผมล้ม 2-3 ครั้งมันก็เลยบอกเฮ้ยมึงอย่าไลฟ์จะปั่นจักรยานเลยดีกว่ามึงเดี๋ยวมึงจะตุยเอาซะเปล่า ก็เป็นการดีนะครับเพราะว่ามันก็สมาธิก็ไม่ได้อยู่กับจักรยานเท่าไหร่หรอกถ้าปั่นจักรยานไปไลฟ์ไปนะ โดยเฉพาะคนขับรถยิ่งแล้วใหญ่ ล้ม 2-3 รอบอะ ล้มเจ็บไม่เท่าไหร่อายผู้คน คำ <laughs> นั่นแหละ TikTok มันคงเป็นห่วงเรา เห็นไหมจักรยานเราอู้ทำไมขยะ มาอยู่ใกล้ๆคุณมิรันดี ฉะเชิงเทรา จะตก ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หายเลยอ๋อ วิวไม่สวยเก็บทิ้งก่อน สร้างภาพเฉยๆ นี่นะครับคนดีสีสังคม <laughs> ถ้าเราเก็บทิ้งกันได้ทุกคนนี่มันจะไม่มีขยะ รบกวนสายตานะฮะ สมดูแต่โทรศัพท์อะไร บางแสนไม่ตกแล้วครับ เมื่อกี้มันมีโปรยนิดนึงนะครับผมแต่ส่วนใหญ่นะ มันไม่ตกนะบางแสนนี่มันตกหน่อยเดียวมันตกแบบหางฝนมันเป็นทางผ่านฝน จะตกถึงวันศุกร์ไหมครับจะไปเที่ยวบางแสนนี่มันไม่ค่อยตกอ่ะถึง ในเมืองเขาจะตกกันอ่ะนะส่วนใหญ่มันตกในเมืองตก บ้านบึงตก อะไรนะ ไปทางศรีราชานู่นน่ะ พนัสนู่นน่ะ สวยครับผมใช่แล้วผมหลบเลี่ยง ไอ้จุดที่มันไม่สวยนะขยะอะไรเงี้ย <laughs> ก็ให้เห็นมุมที่พอดูได้นะครับผม น้ำวันนี้ขุ่นคลักเลย มันเมื่อกี้มันแจ้งเตือนแบตผมต่ำแล้วเดี๋ยวผมจะกลับแล้วแบตต่ำแล้วเดี๋ยวผมจะไป ไลฟ์ใน เฟซนะฮะเดี๋ยวจะปั่นจักรยานกลับแล้วเพราะใน TikTok มันปั่นจักรยานกลับไม่ได้จักรยานผม โชว์หน่อย เดี๋ยวจะปั่นจักรยานกลับแล้วเพราะฉะนั้น เดี๋ยวลงไลฟ์จาก TikTok เดี๋ยวไปโผล่ในเฟซบางแสนวันนี้นะครับผมใครอยากดูตอนปั่นจักรยานก็ตามมาได้มีอุปกรณ์ติดจักรยานไว้แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆถึงบ้านเราไม่มีอะไรมากหรอก ก็สะดวกตรงไหนก็ดูตรงนั้นนะครับผมสำหรับเช้านี้จะไปละ ถ้าอยากเล่นน้ำใสๆ โฆษณา บ้านสุดหรูไฮโซของตัวเองอีกแล้วนะแมทธิว เหรอน้องหมอก จักรยานใช่ไหม แต่เราจะไปแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานกลับแล้วนะเดี๋ยวจะไปปั่นในเฟซนะในนี้มันปั่นไม่ได้นะเดี๋ยวปั่นในเฟซบางแสนวันนี้นะ เฮ้ยมีแมงกะพรุนด้วยเห็นไหม นอนตุยอยู่นั่น สำหรับชาว TikTok ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย ปึ๊บ เดี๋ยวจะให้ดูแมงกะพรุนตายตุย เห็นไหม แมงกะพรุนก็ยังตุย นับภาษาอะไร อยากไปเที่ยว วันนี้เป็นวันเกิดอยากให้อวยพรได้ไหมครับสุขสันต์วันเกิดสิ่งประเสริฐทุกคนตั้งใจ ให้ถึงตั้งปีใหม่สุขสุขใจ สมรักคำสิงสมรักคำสิงอะไรวะ <laughs> สุขสันต์วันเกิดนะครับผม HBD ถึงไม่มีใคร HBD เราแต่ อย่าไปเรียกร้องนะครับผมเราต้อง HBD ตัวเองนะครับผม Happy Birthday to me นะครับผม เพราะว่าคนอื่นก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนี่เป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยอวยพรวันเกิดใครเท่าไหร่นักเพราะว่าการจำจาก การแบบไม่ได้จำได้จริงๆอ่ะเอ้ยอ๋อเหรอมันไม่ได้มันไม่เท่อ่ะ คือเหมือนกับว่ารู้จัก calendar รู้จักปฏิทินเตือนเราต้องจำได้ด้วย ห้วงมโนสำนึกของเราเองนะเราถึงคิดว่ามันเป็นวันเกิดที่ ดีเป็นวันเกิดที่ เราจดจำได้นะถ้าเราไปเตือนให้คนอื่นนั่นนี่นู่นผมว่ามัน ไม่เท่นะเพราะฉะนั้นเรา ก็ ต้อง Happy Birthday to me ตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปปั่นจักรยานก่อนนะครับผมน้าแมทธิวว่าอะไรไม่รู้นะโอ้น้องชน ไปแล้วนะน้องชนไปดูต่อนะ เฟซนะน้องชน บ๊ายบายไปละ สุขสันต์วันเกิดนะครับผมเห็นไหมมีเพื่อนๆมาสุขสันต์วันเกิดด้วยให้มีสุขภาพแข็งแรง ปังๆ Happy Birthday สวัสดีนะครับยูโอนโมสวัสดีเสียโอ้โหเสียสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวผมจะไปปั่นจักรยานในเฟซแล้วไปแล้วอันนี้ปั่นจักรยานไม่ได้ แบตก็จะหมดด้วย bye bye